แอนแอนแอน action <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับที่พัทยานะครับ คลิปนี้ก็พาคุณผู้ชมมายังสะพานยาวนาเกลือนะครับ ขับรถผ่านพอดีเลยนะครับ แล้วก็เห็นชาวประมงนะครับ เป็นพื้นบ้านเลยนะครับ กำลังนั่งแกะปูนะครับ อันนี้พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อต้อมครับ
ฮะ
ต้อมครับ
ต้อมเหรอต้อมเรนโบว์นะฮะ <laughs> พี่ต้อมนะฮะพี่ต้อมต้องขออนุญาตพี่ต้อมถ่ายนะครับ ว่านี่นะฮะ ปูนะฮะกว่าจะได้กว่าจะแกะออกได้เนาะ
ครับ
เออ
มันไม่ง่ายมันแกะปลาครับมันขามันเยอะ
มันแม่มันแกะปลาอ๋อ อันนี้คือไปวางอันนี้คือเรียกอะไรฮะอย่างงี้ อวน เรือ
อ้วนครับ
อวนดัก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 ปูใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็จะได้ในกลุ่มของปูนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยเราเคยแต่กินปูมาทะเลกินปู
<laughs>
อ่าวันนี้มาดูนะครับว่าอันนี้ฮะ พี่ต้อมของเรานะครับ
อันนี้ปูนิ่ม
นี่ปูปูนิ่มโอ้นี่เป็นนี่เองนะโยนดิ นี่ครับคุณผู้ชมครับ
นิ่มมาก
เออนี่ครับปูนิ่มนะครับ
เนี่ยกระดองเขา
อย่างเงี้ยครับที่อร่อยมากปูนิ่มผัดผงกะหรี่ นี่ครับเห็นไหมฮะอันนี้คือปูอย่างนี้อร่อยเลยนะครับแคลเซียมเต็มๆราคาจะได้แพงกว่าไหม
ถูกมากครับ
อ๋อถูกกว่าเหรอ
ใช่
นี่เพิ่งเห็นตัวหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เห็นไหมฮะกระดองเขาจะนิ่มมากนะครับ
นี่นี่ตัวที่เขาลอกออก
อันนี้ก็นิ่มเหมือนกันปะ
อันนี้ที่เขาลอกออก
อ๋อนะครับนี่
นี่ที่เขาลอกออกมา
นี่นี่ครับ อ๋อนี่นี่แข็งหน่อยอ๋อนี่เขาที่เขาลอกออกมา
ใช่
อ๋อเขาลอกจากตัวนี้ออกมาเป็นตัวนี้ แต่ตัวแต่คนละตัวเนาะ
ครับ
อ๋อ
ตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นกระด ไอ้ซากเขา
อ๋อเป็นซาก อืมอย่างนี้เอาไปทำแบบ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งไปเนาะ อันนี้แกะไว้จะกี่โมงเนี่ย
สักพักก็เสร็จแล้ววันนี้ปูไม่ค่อยได้เยอะ
อ๋อปูไม่ค่อยได้เยอะ อืมนี่นะครับ ไม่ค่อยได้ก็พอจะกินนะครับอ่าพี่ต้อมเขาบอกว่าพอจะกิน ได้รู้สึกจะเห็นแมงดาอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหม
แมงดาไข่
เอ้ยอะไรนะแมงดาเนาะ
อันนี้เป็นแมงดาไข่
เออเนี่ย แมงดาไข่อ๋อนี่แมงดาไข่ อ๋อ ติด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 อวนมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
ไอไอไอตรงนี้ให้โดนมันใช่ไหมตรงนี้ห้ามโดนเลยใช่ไหม
ห้ามโดนนะ
อ๋อถ้าโดนแล้ว
ปวดเลย
ปวดแสบปวดร้อนเลยต้องจับนี่พี่พี่พี่ต้อมจับตรงนี้ใช่ปะ
ใช่
อ๋อนะครับนี่คือแมงดาไข่นะครับ นี่นะครับแล้วก็นี่ดูดูวิธีการแกะปูของพี่ต้อมเขานะครับ และนี่ก็เรือของพี่เขานะฮะนี่ฮะ อะไรนะทัศนะโชคชัยนี่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เรือของเราเลย
ครับ
เออมีหนึ่งมีกี่ลำครับ
ลำเดียว
ลำเดียวแล้วออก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 วางนี่ออกตั้งแต่ตอนกี่โมง
ทำอวนเสร็จก็ประมาณสักเที่ยงครับ ไปปล่อยก็ประมาณสักประมาณว่าบ่ายโมง
สัก ปล่อยประมาณสักบ่ายโมง
ครับ
อ๋อแล้วก็แล้วก็เราเราไปเก็บเก็บอวนตอนตอนกี่โมงครับ
ประมาณตีสี่ตีห้า
โอ้โหตีสี่ตีห้านะครับคุณผู้ชมครับ
ออกเช้าครับบางคนเขาก็จะออกเที่ยงคืนอย่างเงี้ยถ้าอวนเยอะ
อ๋อออกเที่ยงคืนอ๋อ
อวนเยอะเขาจะออกเที่ยงคืนหน่อย
ครับผม นี่นะครับ
แต่อวนน้อยก็คือต้องออกเช้าสบายสบาย
อ๋อนี่ฮะ แกะ ต้องมีต้องมีอุปกรณ์การแกะด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
มันค่อนข้างนี่อวนมัน มันคมบางทีมันบาดมือได้
อ๋อ
ต้องใช้ เหล็กแกะ
แล้วต้องใส่ถุงต้องสวมถุงมือด้วยนะครับ
ไม่งั้นปูหนีบครับ
ไม่งั้นปูหนีบอีปิไม่ใช่
<laughs>
<laughs> กำลังดัง นะฮะ คนชื่ออีปิ นะฮะ
ไม่งั้นจะหนีบมือเอา
อ๋ออันนี้ก็ไซส์ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมครับแต่แต่ อย่างนี้ครับเนี่ยแน่นไหมแบบนี้แน่นไหมแน่นทุกตัว
แน่นครับ
อ๋อ
ยกเว้นตัวที่มันเป็นนิ่มๆ
เล็กๆนี่ก็แน่นนะครับ อ๋อไอ้ที่ความหมายผมนี่คืออันนี้ไอ้ไม่ได้คลี่ใช่ไหมครับแกะแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ยังยัง ใช่ เพราะเราแยกปูไว้ในส่วนนี้ครับ
อ๋อแยกปูมาแล้วนะครับ
ครับแยกปูมาหมดแล้ว
ก็เลยผมเห็นแบบว่าอันนี้คือแกะเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
อืม นี่นะครับวันนี้อ่า น้ำขึ้นเรียกน้ำขึ้นนะครับนี่คือสะพานยาวนาเกลือนะครับคุณผู้ชมครับ สะพานยาวนาเกลือนะครับ แล้วก็เรือประมงเนี่ยถ้าถ้าเผื่อว่าน้ำลดเนี่ยเราไปจอดเรือที่ไหนข้างใน
อ๋อถ้าน้ำลดต้องจอดข้างนอกครับ
อ๋อให้มันอยู่กับบนบกเลย
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้บ้านอยู่ข้างในนี่เลยใช่ไหมครับ
บ้านผมอยู่ฝั่ง
เอาอยู่ฝั่งโน้นโอเค พอถ้าน้ำลดนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีนกเนี่ยนกที่บินบินเนี่ยนกอะไรเอ่ย
นั่งนางนวล
นกนางนวลนะครับก็จะมากินพวกกุ้งหอยปูปลาอ่าเยอะนะครับ
นกกระสานกกระยางเยอะ
โอ้ นกกระสานกกระยานี่นกนางนวลนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ บินว่อนเลยนะครับโอ้ยบินสวยด้วยนี่บินโชว์บินโชว์ นี่อันนี้โชว์หลายรอบแล้วนะครับเนี่ย เป็นความโชคดีของคุณผู้ชมนะครับเนี่ยโอ้โหนะ
มารอกินปลาไงเมื่อวานผมไปโยนไปเขาก็บอกรอ
อ๋อโยนไปกินเลยโอ้ไม่มีปลานะครับรอรอรอพี่ต้อมกำลังแกะอยู่ถ้าเจอปลาก็โยนมาให้กินเลย
ช่วงนี้ปลาหายาก
อันนี้ผมถ่ายย้อนแสงอาจจะไม่เห็นพี่ต้อมชัดๆนะครับนี่นะครับ นี่คือเรือเล็กนะฮะเรือลำเล็ก ก็พอแต่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนาะเออเนี่ยปลาตัวนี้อ่าแล้วแกะแกะแล้วครับ นี่ปลาแล้วมันจะมากินหรือเปล่าอ่าโยโยนไปไกลไกลไหม
ไม่รู้ว่าใหญ่ไปเปล่ามันเขากินได้เปล่า
ฮะ อ๋อนี่อะไรบีเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็จะกินหรือเปล่า
ไอ้ชึบ ปิ๊บชึบเอายะอ๋อตกน้ำไปแล้ว
รอนกกระยางอย่างเดียว
อะไร
เดี๋ยวเขาก็บินมา
อ๋อนั่นนั่นนั่น
ใช่เขารอกิน
อ๋อนี่คือนกนางนวลเหรอครับ ถ้านกกระยางมันจะคอยาว อ๋อที่เกาะอยู่สีขาวๆ นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมซูมให้หน่อยครับปึ๊บนี่ครับนกกระยางครับ นกกระยางเกาะอยู่ที่เรือ อันนี้เขารอให้น้ำลดใช่ไหมนกกระยางเนี่ย ปิ้วจุ๊บเอาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาละ เอาละเขาเขาจะเห็นปะโอ้เขาไปเกาะนั่น
โยนไปไม่โดนตัว
อ๋อนี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่นกนางนวลโอ้เริ่มเยอะแล้วนะครับอ๋อเขาจะมาโฉบเขาเขาเห็นปลาลอยแล้วก็จะโฉบเอาหรือเปล่า นี่ครับนี่ครับคุณผู้ชมครับเรือของพี่ต้อมนะฮะ นี่ว่างๆนี่ผมต้องต้องขอออกพี่ต้อมออกเรือด้วยแล้วเนี่ย แล้วพี่ต้อมออกเรือออกเรือกี่คนอ่ะ
คนเดียวครับ
ออกคนเดียว เอ่อถ้ามีผู้โดยสารอาศัยด้วยได้ไปด้วยไหม
ได้ได้
เอาแล้วครับเดี๋ยวผม หาทำคลิป
วันไหนว่างๆก็ได้ครับ
หาทำคลิปเดี๋ยวขอเบอร์พี่ต้อมไว้ดีกว่าครับผมพาคุณผู้ชมไปตอนวางอวนนะไปวางอวนวางยังไงนะ เอ่อขอความรู้จากพี่ต้อมหน่อยเราอยู่ทะเลพัทยาตั้งนานนะครับ เข้าแต่สวนวันนี้ก็เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็จะเข้าสวนแล้วนะครับ ก็เห็นพี่ต้อมนั่งแกะปูนะฮะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเออเนี่ยกว่าจะได้กินปูนะครับ แล้วทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
ผมเพิ่งมาประกอบอาชีพประมงได้ปีหนึ่งเองครับ
เพิ่งประกอบอาชีพประมงแสดงว่าไม่ได้อยู่ที่นี่ดิ
เป็นลูกเขยที่นี่ครับ
อ๋อเป็นลูกเขยอ่าเป็นชาวประมงคนที่ไหนอะพื้นเพ
ผมเป็นคนต่างจังหวัดครับ
นั่นแหละจังหวัดอะไร
จังหวัดอุบลครับ
โอ้อุบลนะครับมาไกลเลยนะครับอุบล มาเป็นเขยนาเกลือว่างั้นอ่ะ
ใช่
ก็ดีก็ดี
แล้วที่บ้านก็ประกอบอาชีพประมงอยู่แล้ว
อ๋อ
พอดีเลยมาอยู่ฝั่งนี้พอดีเลยใกล้ทะเลก็เลย
ก็ดีก็ดี
หาเรือไม่ได้เยอะวันนี้ได้สองโล
ได้สองโลนะฮะ
<laughs>
ต้องบอกได้สองโลเนี่ยนะครับนี่ยังแกะไม่หมดนะครับ
ตายตายวันนี้ตายอย่างเดียว
ไอ้ปูมันคงจะกลัวโควิดด้วยแหละมันก็เลยไปหมด
ครับสงสัยหยุดปีใหม่ด้วยมั้ง
<laughs> หยุดปีใหม่ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
เก่งเลยผมวันนี้ ไม่ได้ขายได้กินอย่างเดียว
นี่ฮะ แล้วแล้วนี่แล้วนี่เดี๋ยวต้อมก็ต้องเอาไปคลี่อะไรนะไปคลี่
ใช่ครับ เอาไปที่ออก
ไป คลี่ที่ไหนอ่ะคลี่มันมีพื้นที่ต้องใช้พื้นที่ ก็แถวๆนี้เลย
บางทีผมก็ใช้ผมก็ทำในเรือ
อ๋อ
ทำในเรือมันก็สะดวกไม่ต้องยกไกล
อ๋อทำในเรือก็สะดวกไม่ต้องยกไกล
ถ้าเราทำบนบกมันก็จะยกขึ้นไป
นะครับ
ผมโลได้ น่าจะโลสองโลนี่ครับ
เนี่ยครับโลสองโล
อืม
อันนี้คือแกะเสร็จอันนี้หมดยังตัวนี้อันนี้ก็หมดละ
ไม่ ปวดหัวเลยผม
อุ้ยนี่ครับคุณผู้ชมครับ นี
อ๋ออันนั้นอันนั้นตัวปวดเลยนะ
่ เนี่ย
หอยหนาม
หอยหนาม หอยหนามเหรอแล้วเราจับอย่างนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับอย่าให้โดนหนามมันก็พอครับ
อย่าให้โดนหนามคือหนามอ๋อให้อย่าให้ติ้มทิ่มเข้าไปเหรอ
นะครับผม
แล้วนี่มันตายยังอ่ะ
อ๋องี้ตายแล้วครับ
ตายแล้วโอเค หอยหนามครับคุณผู้ชมครับนี่หอยหนามแล้วเนี่ยไม่รู้หอยอะไรครับเนี่ยนี่อุ้ยหอยสวยมากเลย
หูดีมากเลย
โอ้นี่ครับ เก็บไว้เป็นที่ระทึกที่ระลึกนะฮะเนี่ยหอยหนามหอยหนามนะครับ เออต้องเขาบอกว่าจะให้โดนนะครับ ยังไงจะขอต้อมออกเรือด้วยวันหลังนะครับนี่ นี่ฮะอยู่ตรงโก้ซี โก้ซีฟู้ดสะพานยาวเลยนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะ
ก็ขึ้นตรงนี้ทุกวัน
เอาขึ้นลงตรงนี้ทุกวันเลยเนาะ อ๋อนี่คือส่วนที่ต้มแยกออกมาแล้วประมาณนี้ใช่ไหม
ได้ ใช่แยกออกมา
อันนี้คือในหนึ่งอวนอวนนี่ยาวยาวกี่เมตรอ่ะ
แค่นี้หนึ่งห่อ
สองร้อยเมตรเมตรร้อยเมตรถึงไหม
มัน
ความยาวประมาณ
โอ้มันก็ ก็ท่อนหนึ่งมันร้อยแปดสิบเมตร
อ๋อ
สิบท่อนในอยู่เนี่ย
อันนี้สิบท่อนเหรอ โอ้ท่อนหนึ่งยาว
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบโอ้ ยาวมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ปกตินี่จะได้เยอะกว่านี้ใช่ไหม
มัน
ถ้าได้เยอะ
ที่ผ่านมามันก็ได้เยอะครับวันละสิบโลแปดโลเงี้ยอย่างน้อย
ๆอ๋อ นะครับ
แต่ช่วงนี้มันน้ำมันไม่ค่อยมีคลื่น
น้ำไม่ค่อยมีคลื่นอ๋อถ้าคลื่นแรงๆนี่จะได้จะโดนจะได้
ก็เลยไม่ค่อย ปูก็เลยไม่ค่อยมีตัว ใช่
ปูเยอะเลย
ใช่ครับ ถ้ามันไหนมีคลื่นเนี่ยชาวประมงนี่ยิ้มรอครับ
อ๋อ
ปูปูมีตัว นี่ค่อนข้างที่ใหญ่หน่อย
เนี่ยครับโอ้ นี่ลูกอีสานนะครับอุบลราชธานีครับมาเป็นชาวเลโอ้เนี่ยดีฮะอีสานเหมือนกันครับผมบุรีรัมย์ครับพี่น้อง อ่านี่ต้อมนี่คนอุบลอำเภออะไรอุบลต้อม
อำเภอเมืองทะเลครับ
อ๋อบุญทริกเหรออ๋อบุญทริกบุญทริกเคยไปเคยไป
<laughs>
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะ วันนี้ออกเรือได้ประมาณสองโลต้อมบอก สองโลนี่ขาย
ปวดหัว ไม่ขายครับ
เก็บไว้กิน
เก็บไปกิน
เออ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  เนี่ยฮะไม่ไม่ขาย
พอมันน้อยไป
น้อยให้เก็บไว้กินนะครับ อืม
ให้แฟนเอาไปยำ
เอาไปยำใช่ไหม
เอาไปยำเอาไปนึ่งกินดีกว่า ไม่ได้ขายก็ได้กิน
อ๋อถ้าเผลอน้อยๆก็เก็บไว้กินดีกว่าเนาะ
ใช่ครับขายเสียดายมัน
อ๋อ ใกล้ๆใกล้ๆ แล้วนี่ปูนิ่มเหรอไม่ใช่อ๋อนี่นี่กระดองมัน
ไม่ใช่นะกระดองอะ แค่กระดองเขาลอกคราบเฉย
อืมยังเด่นๆอยู่เลยนะครับ โอ้อันนั้นหรืออะไร
กระบาง
ฮะ
กระบาง
กระบางเหรอ
ครับผม
กระบาง
ใช่ครับมันจะมีกระบางกระเบน
โอ้ อ๋อนี่กนี่กระบางนี่กระเบนนี่นี่กระบางอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
กระบางตัวเล็ก
กระบางตัวเล็กเหรอครับอ๋อ กระบางก็กินได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้เหมือนกัน ที่เขาทำเป็นปลาแห้งเป็นแผ่นขายในตลาดก็นี่ครับ
อ๋อเนี่ยคือคือกระบางเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเราเคยรู้จักแต่กระเบนนะครับคุณผู้ชมครับดีมากๆเลยนะครับได้มาเห็นกระบางนะครับ <laughs> มีมีพิษไหมล่ะกระบาง
มีครับเหมือนกันครับ
ต้องจับต้องอย่าให้มันทิ่ม
อย่าให้มันทิ่มอย่างเดียว
อย่าให้หางไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนเข็มใช่ปะ
ใช่ครับผมหักออกไปแล้ว นี่นี่
อ๋อ ตรงไหนที่มันเป็นนี่อ๋อตรงนั้นเราต้องหักออกเลยนะครับ
นี่นี่ นี่ นี่
ตรงนั้นคือตัวพิษเลย
ใช่ครับปวดมาก
ปวดมากอ๋อนี่นี่ยังไม่ได้หักจะหักเหรอ
หักไปแล้วอันหนึ่งมันมันจะมีสองอันเนี่ยมันเล็ก
อ๋อ อ๋อจะมีสองอันนะครับ โอ้ยนี่ฮะเห็นไหมฮะชัดๆเลย
ไม่ได้แล้วเนี่ยปวดมาก
<laughs> ไม่ได้เลยตัวปวดเลยใช่ไหมครับ
เนี่ย
<laughs> เอ้ย เออเนี่ยได้ความรู้เลยครับเจอกระบางผมครั้งแรกของผมเลยนะครับ <laughs> เจอกระบางเคยเห็นแต่กระเบนอ๋อ เนี่ยฮะ โอ้ นี่ฮะชีวิตชาวเรือนะครับ อ๋อต้องอาศัยคลื่นคลื่นคลื่นแรงๆ
ใช่ครับ
ปูเหมือนก็เหมือนกับปลาบ้านเราเนาะเหมือนกับนี่
อ่า
ถ้าฝนไม่ตกมันก็ไปออกหากินใช่ไหม
มันเหมือนกับว่าปูมันไม่เดิน
อ๋อปูไม่เดิน
อ่าถ้ามันมีคลื่นเนี้ยปูมันจะเดินอยู่ข้างล่าง
อืมอืม
ถ้าไม่มีคลื่นเนี่ยปูเขาจะเหมือนเขาเขาจะลอย
ครับ
เขาจะลอย ลอยเกาะ ลอยเกาะไม้เกาะอะไรไปเรื่อยถ้าลมเนี่ย
อืม
เขาก็จะเดิน
ครับ
มันก็จะไปโดนอวน
อ๋อนะครับ
แต่ช่วงนี้ก็ถ้าวางไม่มีลมนี่ก็เนี่ยประมาณสองโลสามโล
ประมาณนี้แหละสองโลก็พอจะกินไป
ใช่ครับ
ไม่ต้องขายแต่ถ้าได้เยอะหน่อยก็แบ่งขายไป
ใช่ครับ
นะครับ แล้วไอ้ที่แดงๆที่มันขั้นมันคืออะไรครับนู่นไกลๆน่ะกลางทะเลนู่นเลยน่ะเนี่ยแดงๆเนี่ยนั่นน่ะเนี่ยน่ะไอ้ไม้ไม้กั้นๆนั่นน่ะ นี่เนี่ยทางนี้ทางนี้ที่เรือนั่นน่ะที่มันเห็นกั้นเป็นแนว
มันเป็นเป็นแผงหอย
อ๋อแผงหอยเหรอฮะ
เขาเลี้ยงหอยหอยแมงภู่
เขาเลี้ยงหอยหอยเลี้ยงหอยอะไรอ่ะ
หอยแมงภู่ครับ
อ๋อเลี้ยงหอยแล้วเวลาเราวางอวนเราวางถึงถึงไหนฮะ
ก็นั่นน่ะประมาณช่วงนั้นแหละครับช่วง
ประมาณช่วงนั้นเลย
อ่าเพราะว่าเขาอาศัยเขามากินปลากับหลักหอย
อ๋อ อ๋อนะครับ
เขาจะมากินปลา
นะครับนู่นเลย
เขาก็จะลอยอาศัยเกาะหลักหอยพวกนี้
เกาะหลักหอย
เขาก็จะลอยเกาะหลักหอยไม้ไผ่อะไรเงี้ยปลาลอยมาผ่านมาเขาก็ใช้ง่ามเขาเนี่ย
อือฮึ
หนีบ หนีบปลา
อ๋อ <laughs> นี่ แล้วแล้วนี่จะออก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 ทุกวันไหมครับเวลาออกเรือ
อ๋อ ก็ถ้าอย่างวันนี้วันนี้ก็จะปล่อยวางแล้วก็จะไม่ไปเก็บจะแช่ไว้สัก อีกคืนนึง เพราะว่า มันไม่ค่อยมีปูไม่ไม่มีตัวแล้ว
อ๋อ
ก็จะวางแช่ไว้สักคืน
ก็คือวันนี้ไงก็ต้องออกอีกถูกไหมครับ
ใช่ใช่แต่ก็คืนนี้คือคือไม่เก็บ
ออก อ๋อ คืนนี้จะไม่เก็บ
เช้าตอนเช้าจะไม่เก็บจะไปเก็บอีกวันหนึ่ง
คืออย่างวันนี้จะออกปล่อยวางออกออกช่วงกี่โมงฮะ
ผมถ้าผมปล่อยวางวัวเนี่ยมันก็ประมาณบ่ายโมงครับ
บ่ายโมงคือออกเลย
ใช่
โอ้ น่าสนนะครับคุณผู้ชมครับ บ่ายโมงเลยนะครับ บ่ายโมงก็แต่เราต้องเคลียร์ไอ้พวกนี้ให้เสร็จก่อน
บ่ายโมงบ่ายสอง ใช่ครับ
เนี่ยฮะต้องเคลียร์
ก็คือถ้าเสร็จเร็วก็ออกเร็วพูดง่าย
อ๋อ เคลียร์เร็วก็ออกเร็ว
ๆใช่
อืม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 น่าสนนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้นะครับ ผมจะนัดแนะกับ อ่าคุณต้อมนะฮะผม เข้าสวนก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มเกียงใดแล้วภาษาเขมรว่าเมื่อยมือนะฮะ <laughs> จับกล้องนานๆในมือจะเป็นตะคริวนะฮะ
เออจะเป็นตะคริว
ใช่ฮะต้องขอบคุณปกติต้องใช้ขาตั้งกล้องนะฮะวันนี้ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะฮะเลยเกียงใดนิดหนึ่งนะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวนัดแนะกับต้อมจะออกเรือด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณต้อมที่พูดคุยนะครับ
นัดแนะมาอีกทีนึงแล้วกัน
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะครับ